วันนี้เปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วกับคอร์สออนไลน์พื้นฐานการเงิน Money Back to Basic ในรูปแบบวิดีโอแอนิเมชันสไตล์ Blue O'Clock โดยคุณสามารถดูรายละเอียดการลงทะเบียนในราคาพิเศษ ได้ที่ลิงก์ด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยครับ จงโฟกัสที่การสร้างเงิน ไม่ใช่ที่การออมเงิน โดย Grant Cardone ในซีรีส์ Money Back to Basic episode ที่ สาม Grant Cardone เจ้าพ่อนักขายและเจ้าพ่ออสังหาริมทรัพย์ ที่ณปี สองพันยี่สิบ เขามีทรัพย์สินอยู่ที่ สามร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวๆ เก้าพันสามร้อย ล้านบาท ได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการเงินว่า เขาได้รับคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนี้ เมื่อตอนที่เขาอายุได้ประมาณ ยี่สิบห้า ปี ซึ่งเขาทำตามคำแนะนำนี้มามากกว่า สามสิบ ปี แล้วก็พบว่ามัน work มากเลยก็คือ จงใช้เวลาทั้งหมดกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โฟกัสไปกับการเงินแบบเชิงรุก ในขณะที่ให้ใช้เวลาเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปกับเชิงรับในเรื่องของการเงิน ซึ่งบางทีอาจจะใช้น้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ ซึ่งความหมายที่เขาต้องการจะสื่อก็คือ ในเรื่องของการเงิน คุณจงใช้เวลาเกือบทั้งหมด ทุ่มเทให้กับการสร้างรายได้ หาเงินเข้ากระเป๋า ทำการลงทุนที่ทำให้เงินงอกเงย โดยให้ใช้เวลากว่าร้อยละ เก้าสิบห้า โฟกัสไปที่วิธีการสร้างรายได้ ส่วนที่เหลืออีก ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือน้อยกว่านั้น ให้คุณใช้ไปกับการออมเงิน เก็บเงิน และลดค่าใช้จ่ายต่างๆ เพราะสิ่งที่เขาแนะนำนั้น เขาพิจารณาจากคนส่วนใหญ่ที่มักจะโฟกัสไปที่เรื่องของการเก็บเงิน การออมเงินซะมากกว่า ซึ่งต้องยอมรับว่าคนที่ใช้เวลาส่วนใหญ่โฟกัสไปเรื่องของการออมเงินเพียงอย่างเดียวนั้น มักจะเป็นคนที่ถังแตก โดย Grant Cardone บอกว่า สาเหตุที่คนถังแตกส่วนใหญ่ มักจะให้ความสำคัญกับการออมเงิน มากกว่าการหาเงินก็เพราะ พวกเขากลัวมีเงินไม่พอใช้ ซึ่งทำให้บางคนเลือกที่จะใช้เวลากว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมดเวลาไปกับการหาคูปองลดราคา ตามเว็บไซต์ต่างๆ นับ สิบ เว็บ บางคนก็เลือกที่จะใช้เวลาเกือบทั้งหมด ในการเดินห้างนู้นห้างนี้ เพื่อหาราคาที่ดีที่สุด ทั้งๆที่หลังจากลดราคาแล้ว อาจจะถูกกว่ากันไม่กี่บาท แต่เวลาที่หมดไปกับการใช้เรื่องเหล่านี้ กลับมีค่าสูงกว่ามาก หากตีเวลาเป็นราคาที่ต้องจ่าย ซึ่งหากใช้เวลาที่เสียไปกับการล่าคูปองลดราคาที่เซฟเงินได้ไม่กี่ร้อยบาท ถ้าเอาเวลานั้นไปใช้กับการหาเงินอย่างสร้างสรรค์ และทำงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น คุณจะได้เงินกลับมานับพันนับหมื่นนับแสน หรือนับล้านก็มีโอกาสเป็นไปได้ ดังนั้นเมื่อคุณได้รับแนวคิดในแบบที่คนรวยใช้กันแล้ว ถึงแม้ตอนนี้คุณจะยังไม่รวยก็ไม่เป็นไร แต่หากคุณเริ่มต้นมีความคิดเรื่องการเงินแบบคนจน และแบบคนฐานะปานกลางทั่วๆไป คุณก็ไม่สามารถหลุดพ้นฐานะการเงินที่แย่ได้ แต่ความคิดการเงินแบบคนรวย จะช่วยให้คุณหลุดพ้นจากการถังแตกมีเงินไม่พอใช้ได้ โดยเริ่มต้นจากการที่ให้คุณใช้เวลาเกือบทั้งหมดไปกับการพัฒนาทักษะการทำเงินใหม่ๆ ขวนขวายหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุน หาความรู้เกี่ยวกับพื้นฐานการเงินที่ดี ลงทุนศึกษาการลงโฆษณาโปรโมทสินค้าและบริการ ลงทุนการศึกษาการตลาดออนไลน์ออฟไลน์ เพื่อให้เกิดช่องทางรายได้แรกที่มั่นคงก่อน แล้วหลังจากนั้นให้คุณมองหาช่องทางการเงินที่สองที่สามต่อๆไป ที่เกี่ยวข้องกับช่องทางรายได้แรก จนมีเงินเหลือใช้เหลือออม แล้วนำเงินออมเหล่านั้นไปลงทุนต่อ หรือจะเรียกว่าการใช้เงินทำงานให้มันงอกเงย ซึ่งถ้าหากคุณคิดจะเริ่มออม ก็ให้ออมในบัญชีเพื่อการเกษียณ แต่อย่าออมด้วยเหตุผลที่ว่าจะเอาเงินก้อนนี้ไว้ใช้จ่ายตอนคุณถังแตก แต่จงออมไว้เพื่อเอาไว้แก้ปัญหาในอนาคต หากรายได้จาก Passive Income คุณสะดุด ย้ำกันอีกครั้งว่าจงใช้เวลากว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของการเงิน ไปกับการหาเงินเชิงรุก และใช้เวลาไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปกับการออมเงินในเชิงรับ และนี่ก็คือคำแนะนำการเงินจาก Grant Cardone จงโฟกัสที่การสร้างเงิน ไม่ใช่ที่การออมเงิน ในซีรีส์ Money Back to Basic episode ที่ สาม และหากคุณชอบวิดีโอนี้และคิดว่าวิดีโอนี้นั้นมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับทีมงาน Blue O'Clock สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ